ตอนนี้พี่น้องง่ายกว่านี้มันมีกันง่ายกว่านี้หรอก
วัดใหญ่เท่าไหร่มันบ่
ใบมันบ่มีใบละหมื่นเนาะ
เออ
วัดใหญ่แล้ว
เจวันก็ได้ถวายห้าพันนะครับผม ถวายให้ปู่คำตาครับ
วันวันนานาก็นี้
ร่วมด้วยห้อยห้อยด้วยกันไปครับผม
นาก็นี้อันนี้ก็นาเติมอยู่ดอก
พี่น้อง FC หลังร่วม
เออสร้างบุญเรื่อยๆสร้างบุญเรื่อยๆให้ได้ไปเรื่อยๆคือปู่ว่าสะสมบุญเนาะเพิ่นว่าสะสมบุญ
ทำกันมาก
ครับ
แล้วเฮาบ่สร้างเฮาก็บ่ได้เพิ่นว่าสะสมบุญไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
ครับ
อนุโมทนาสาธุนำกันยกมือสาธุนำกันเด้อมื้อนี้แม่ครูเป็นสะพานบุญให้พระทั่วประเทศนั่นละเนาะของ FC เพิ่นรวมทำบุญนำผู้ละร้อยสองร้อยห้าร้อยห้าพันผู้ละพันผู้ละห้าร้อยมาแม่ครูก็นี่ล่ะรวบรวมมาของเจี๊ยบของมหาเฮงก็รวมด้วยช่วยกันหนึ่งพันบาทของเจวันก็ห้าพันบาท
ครับผม โอ้
เจวันห้าพันบาท
ตัวง่ายก็ต้นครับ
ให้จะเรียกหาดิ
จะหากับหาแต่แต่ว่าแม่ครู่ไปเฮ็ดอยู่นั่นน่ะว่าเป็นหาแปดนี่ล่ะแต่ว่าเห็นเลขแปดตัด
เออ
ผมก็เห็นหาแปดนะ
อืมดูขวานแม่ตะเคียนเนาะครับเนาะ
ครับ
เอกก็ไปเฮ็ดคือกัน
อ่า
เอกก็ไปเฮ็ดอันแปดไปหาแปดคือกันนั่นน่ะ
อืม
แต่เมื่อคืนนี่ฝันเราเมื่อคืน
ว่าว่า
นี่ฝันอีกแล้วเห็นบ่
ว่า
ฝันว่าไอ้อันน้องแฟนน่ะให้น้องได้ขับรถปิกอัพมาสั่นขับไปแล้วมันความมุนหมดเลย
หืม
รถรถท่านน่ะค่ะ
ไป ขับรถยังก่อน ท่านใดเลย
ขั้นสองสองห้าเก้าน่ะ
หาเก้า
มุนออกหมดเลย
ไปเฮ็ดหาแปดเฮ็ดหา
หาเก้าหาแปดวะ
ไอ้อันเฟี้ยมยังก็แตกมุนหมดจนห้าหมดควันขึ้นเลยไหมในความฝันน่ะ
รถกระบะ
อืม
อันนี้ก็ให้ว่าสั่น
ให้น้ำรวจ
ให้น้ำรถรถแต่งมาใหม่ๆก็จะไปเขาขับ เขาปีนเผาเลยแต่ว่ามันตาบ่กลับหัวแต่ยังจอดอยู่อั่นสภาพเก่าแต่ว่ามุนเหมือนเลยแตกมุนหมดเลย
บ่ได้ปีนห่วงแม่นบ่
บ่จะบ่เปลี่ยนความอยู่สั่นล่ะแต่ว่าควันขึ้นอีหยังขึ้นเลย
อืม
ให้น้ำรถมาสั่นมาเพื่อนนี่
เอาก็ไก่กันนี่แล้วเนาะหาแปดหาเก่าเนาะ
รถล่มรถ
เรียกติดหา
ถ้าไปเห็นย้อนหาแปด
สองสองห้าเก้าเด้อ
โอ้คือ
ทะเบียนรถ
ให้วันวันน้ำรถเสียเอกอ่ะ
ให้น้ำรถมาสั่นจ้า
ครับ
วันเนี้ยเนี่ยมัน้
โอ
ในต้องวัน
คือ
บ่เคยบ่เคยฝันเกี่ยวเทียเมื่อคืนนี่ฝันฝันเป็นเรื่องเป็นราว
มันเป็น โอ้
งวดต้องหันกันยังบ่ฝันเนาะงวดต้องหัน
อืม
งวดนี้ฝัน
เข้าไป
จ้ามูลเหมือนได้รถ
ว่าทะเบียนสอง
สองสองห้าเก้าค่ะ
ขันแต่ขันหาไปหา
คือเจฝันเจวันเพิ่นฝัน
ค่ะฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ
ตามฝันตองงวดนี่นี่
ค่ะ
แม่น
บัวจ้ะเพิ่นให้คนยืมให้น้องเขาเอามาเก็บให้แน่กัน
อืม
ผู้อื่นยืม
สองสองห้าเก้า
จ้าเพิ่นเขาจะขี่มาเก็บเขาขี่ขี่มาเก็บให้นะ
ครับผม
บัดนี้เขาหนึ่งเมาเราบัดนี้เขารถขี่เลี้ยวบัดนี้เขาขี่รถคันนี้บ่เป็นบัดนี้
อืม
อืม
ขับไปโอ้ยไปโล่งคว้างหลายรอบยังนั่ไปเบิงรถตะมูลหมดเลย
อืม
ควันจนคืน
เดือดได้บ่รถเจ๊
ทั้งไห้ทั้งรถว่าซั่นในความฝันน่ะจนสะอื้นออกมาล่ะ
หายจนจะอื่น
กูเมื่อมาเอ้ามันฝันเลยมันจริงนะ
เออความจริงหรือความฝันเจ๊
ค่ะ
เออเอาเนาะครับเนาะหาแปดเห็นอยู่นี่อ่าเจวัดกับฝันเกี่ยวรถเพิ่น
ค่ะ
หาเก้าหามาแท้พี่น้อง
หามาเถอะ
เจอนาดูแบบ
หามาแท้เนาะ
บ่แน่สองก็มีนะ
อ่าสองกามีเอาใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันสำหรับแนวทางนะครับเนาะ
ค่ะ
ตามต่อไปน้ำกันเรื่อยๆนะครับเนาะ
ครับ
มัวแต่ลอตเตอรี่บ่ทันได้ว่างเด้อพี่น้อง
เราจะ
ตรวจมาถึงแล้วอยู่มาไงตรวจยังไม่เสร็จเลยเสียอีก
ใจเย็นๆของแอดมินก็บ่ทันได้ตรวจอยู่
ว่าเขาเขาลอกเสียงวันได้หาเก่าเนาะโอ้บ่แน่บ่แน่
อืม
รายการเลย
อาจจะออกก็ได้ครับผม
นี่ละเรียกว่าสีมา
ไห้น้ำรถแหมโอ้ยจน
เอาบ่เห็น
ให้ความฝันว่าให้อั่นไปให้เพิ่นขับเป็นหยังนั่นดอก
อืม
รถเจ้าของไงผู้อื่นขับอยู่นั่นดอกเพิ่นด่าให้
อืม
โอ้ยเฮ็ดเบิดตั้งหลายเพิ่นว่าเสียดายเงินหลาย
มามือนี้ร่วมสารพัดสูตร
สารพัด
สารพัดความฝันนะครับพี่น้องเด้อ
อ่า สารพัดช่อง
สารพัดช่องนะครับเนาะเอาเสียงวันก็มีเด็ดที่กัน
อ่า
เสียงวันก็เด็ด
อ่าสำหรับแนวทางจากเสียงวันนี่ว่าบ่ผ่านตะเกียบบ่
บ่บัด
บ่
มักตัวไหนกับเสียมือ
แม่นว่าว่าประจำวันกับเขาเด้อพ่อ
นี่นี่ทุ่มเฮ็ดไว้นี่
โอ
โอ้สูตรนี่สูตรเอง
้ ที่สุดพิเศษอีก
ต้องงวดเลยนี่
ต่องวดเสียงวัน
เขาสูงหนักวะ
เสียงจะเรียกที่เลย
เขาแต่ว่าก็เขานี่ล่ะเขาหาศูนย์นั่น
อ่า กดไมค์ค่ะท่านมันมืด
โอ้เขาเขาตลอด
เออเขาหาศูนย์เดียวกันหนึ่ง
อ่าโทษนะเนี่ยอ้าวยังสิบห้าอยู่บ่เสียเจ็ดศูนย์นี่
อ้าว
อืม
เก็บบ่แน่อันว่า
เจ็ดศูนย์จะมาอีกนะ
เลขงวดวันที่หนึ่งอัน
วันพุธ
เออ
เออวันที่หนึ่งกันยานะคะ
ตรงกับวันพุธ
วันที่หนึ่งกันยา งวดงวด
นี่แค่
งวดว่าเขาหาศูนย์
เก้า
อืม
ห้าเก้า
วันนี้หาเก้าเขาล็อกได้ได้งวดนี้
ก็คือมีสี่ชุดเท่านี้
มีสีชุดตัวนี้
กลับบ่กลับ
เฮ็ดนะ กลับแหม่กลับกลับกลับเด้อเออกลับ
ครับ
โอ้กลับจักหน่อยนะครับว่า
เออกลับไปอยังน้อยตัวกลับไม่ต้องเล่นหนัก
ครับ
เออ
เล่นเบาๆ
เน้นตรงไปเลย
เออเต็มเออตรงตรงๆว่าหากับเขาตรงๆเออเรียกเรียกออกมากกับเฮ็ดเอาเลยนะ
โอ้งวดไฟฟ้ามากกับเขาตรงๆ โอ้